หนึ่งปลาครับผมโอ้โห ที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสานไทโส้ครับผมหลังจากเลิกงานยามเย็นมานะครับเดี๋ยวเราก็ จะหาเมนูทำกับข้าวกินกันนะครับผมวันนี้จารย์สุขได้มีเมนูแล้วครับผม ก็คือนึ่งปลานะครับจารย์สุขให้ผู้ช่วยเชฟทำนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเมนูนึ่งปลาด้วยกันเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผู้ช่วยเชฟของจารย์สุขกำลัง ทำการนึ่งอยู่นะครับผม นี่ใกล้สุกแล้วพี่น้อง โอ้ย นึ่งปลานิลครับผมก็จะมีผักเนาะ ผักกาดผักไอ้อันนั้นเนาะ กะหล่ำเนาะพี่น้อง ผักกาดผักกะหล่ำนะครับเดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวนะครับแล้วก็จะมีเห็ดด้วยเดี๋ยวรอให้ปลาสุกก่อนเดี๋ยวเอาเห็ดใส่ไปนะครับผม และที่ขาดไม่ได้เราก็จะกินกับ แจ่วครับ นี่พี่น้อง แจ่วปลาแดกนะครับผม แจ่วปลาแดกของแท้เลยนะครับจากไหนะครับผม ไปเดี๋ยวรอ มากินข้าวกับจารย์สุขนะครับผม เด็ดๆด้วยกันเลยครับผมไปเดี๋ยวติดตามดูด้วยกันอีกทีนึงครับยาวๆเลยครับผมโอเคครับ หนึ่งปลาครับผมโอ้โห หนึ่งปลาแจ่วมะกอก
เล่นโทรศัพท์ลูก
หนึ่งปลาแจ่วมะกอกเลยครับผม มากินข้าวกับจารย์สุขนะครับผม เด็ดๆแซ่บๆเลยครับผมนี่ อือโอเคครับ นะครับนึ่งปลาของจารย์สุขก็สับเสร็จเรียบร้อยแล้วมากินข้าวแล้วครับแจ่วมะกอกพี่น้องแล้วก็นึ่งปลานิลนะครับมีเห็ดมีผักอ่ะลงมือเลยพี่น้อง อือขออนุญาตคุยเลย อืม เมนูมื้อเย็นวันนี้พี่น้อง เนี่ย ข้าวเหนียวเลยพี่น้องโอ้โหร้อนร้อนอยู่พี่น้อง อือ อือ สุดยอดเลย เมนูนี้ กินได้ไม่เบื่อครับพี่น้อง อืม ปลา อืม เห็ดด้วย แจ่วปลาร้ามะกอก แล้วก็นึ่งปลา เข้ากันดีขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย มากินกับจารย์สุขนะครับผมใครยังไม่ได้ทานข้าวเย็น ถือเป็นเมนู เมนู บ้านๆเนาะ บ้านๆ ร้อนๆเลยพี่น้อง อืม อร่อยอร่อยเมนูนี้ คำตาสวด อืม สุดยอดเลยทีเด็ด อืม กำลังดีเลย จิ้มแจ่วปลาแดก อืม อร่อยมากเลยมันนี้ อืม อืม ใครเห็นก็ อยากกินกับจานสุกอะครับเมนูเนี้ย กินกับแจ่วเนี่ยสุดยอดเลย จำเบะ อืม โอเคครับผม สมมาภาควรเนาะจารย์สุขก็จะขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ